สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะมา พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ 1 บาทนะครับ เหรียญ 1 บาท พ.ศ. 2508 นะครับ ที่ด้านหน้าจะเป็น พระบรม ฉายาลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5โทษทีครับรัชกาลที่9นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันนะเกี่ยวกับประเด็นเหรียญนี้เนาะ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชนะครับทรง ครึ่งพระองค์นะครับ พินพระพักตร์นะครับเบื้องซ้าย ริมขอบด้านบนนะครับจะมีพระปรมาภิไธยนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังของเหรียญ1บาทเหรียญนี้นะครับจะเป็นรูปตาแผ่นดินนะครับในรัชกาลที่5แต่ยอด พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับไม่มีรัศมี ริมขอบบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย พุทธศักราช 2505 นะครับเบื้องล่างมีข้อความบอกราคา1บาทนะครับ น้ำหนักของเหรียญตัวนี้นะครับน้ำหนัก 7.5 กรัม นะครับ วันที่ประกาศออกใช้คือวันที่ 4 ธันวาคม 2505 นะครับ นะ ผลิตจำนวนผลิตของเหรียญ นี้นะครับผลิต มาทั้งหมด 883 ล้านนะครับ 86,000 เหรียญด้วยกันนะครับ แล้ว เท่าที่เห็นข่าวนะครับบางคนอาจจะถามว่าที่เห็นข่าวว่ามีคนรับซื้อเหรียญในราคาหลักแสนพ.ศ.นี่เลยเหรียญ1บาทพ.ศ. 2505 นะครับใช่เหรียญนี้หรือเปล่านะที่บ้านมีเป็นกำเลยที่บ้านมีเป็น ถังเลยเรียกว่ามีเป็น กะละมังอะไรเงี้ยนะครับมีเยอะนะ จะรวยกันแล้วนะใครรับซื้อ อันที่จริงนะครับที่เขารับซื้อเนี่ยจะเป็นเหรียญแบบนี้แต่เป็นอีกลักษณะหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะจะไม่ใช่ไม่คือจะไม่เหมือนนะครับด้านหลังเนี่ยตาแผ่นดินเนี่ย จะไม่เหมือนโดยตาแผ่นดิน ยอดมงกุฎนะครับของเหรียญราคานั้นเนี่ย จะ ตรงกับยอยักษ์เลยนะครับ ซึ่งนั่นเป็นเหรียญหายากนะราคาจึงสูง นะจึงไม่แปลกใจที่ มีคนเขามีนักสะสมนะสนใจและประกาศ ใช้นะครับ แต่เหรียญเหล่านี้นะครับ คือเหรียญเหล่านี้เนื่องด้วยผลิตมา800กว่าเหรียญ800ล้านนะครับ800ล้านกว่าเหรียญนะ เพราะนั้นทำให้ราคาของ เหรียญหรือมูลค่าของเหรียญเนี่ยที่สำหรับนักสะสมเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงนักนะครับเพราะว่า ใครๆก็มีนะมีกันเยอะนะครับ ก็เลยราคาอาจจะไม่เรียกว่าไม่สูง มากนักนะครับ สูงสุดก็อาจจะนะครับเหรียญละ100นะครับ นะ บางทีก็เหรียญละ 20-30 บาท นะครับนั่นเป็น เพราะด้วยจำนวนการผลิต มีเยอะนะ ทำให้ เหรียญ ตัวนี้ อาจจะไม่ได้มีมูลค่าแพงขนาดนั้นนะครับแต่เป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมทุกคนควรมีนะเอาไว้เก็บ Collection เหรียญ ในการสะสมเหรียญกษาปณ์ก็ดีนะครับธนบัตร เก่าแก่ก็ดีนะครับ เราจะเห็น เรียกว่าประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญเหล่านั้นนะที่ผ่านพ.ศ.ผ่าน สมัยมานะครับเห็นความสวยงามของ เหรียญที่ ผลิตออกมาในช่วงเทศกาลก็ดีนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนก็ดี นะเห็นความเปลี่ยนไปนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไปเก็บ ซะเยอะนะเพราะว่า บางคือเหรียญมันเอาไว้หมุนเวียนไงเอาไว้ใช้จ่ายถ้าเราไปเก็บหมดเลยเนี่ยเหรียญมันไม่มีใช้เนี่ยกองกระสาบ นะครับก็ต้อง เสียงบประมาณในการผลิตเหรียญเหล่านั้นออกมาเพื่อให้เป็นเหรียญหมุนเวียนอีกนะครับเพราะนั้นเราก็ เก็บพอประมาณเนาะ เก็บพอประมาณ นะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องราวจากเหรียญเหล่านี้นะครับศึกษาความรู้จาก อินเทอร์เน็ตนะศึกษาความรู้จากหนังสือ เราก็จะทราบถึงความเป็นมาของเหรียญ นะครับ ที่ผมมีเนี่ยนะครับภาพที่เห็นเนี่ยคือเหรียญ ตัวนี้ค่อนข้างเก่า นะครับ เหรียญค่อนข้างเก่ามากเลยนะ ซึ่งด้วยเป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเพราะนั้นเหรียญ1บาทที่ท่านมีอยู่รับประกันได้ ส่วนหนึ่งว่าเป็นของแท้นะครับเป็นเหรียญแท้ นะครับ จะต่างกันกับเหรียญ1บาทรศ127นะครับที่ มีการผลิตและการปลอมแปลง ผลิตออกมาเยอะมากนะคือปลอมแปลงอ่ะ ไม่ได้ผลิตของจริงออกมานะแต่ปลอมแปลงมีการปลอมแปลง และผลิต ของปลอมเหล่านั้นออกมาเยอะมากแล้วก็หลายบล็อกด้วยนะครับ คือจะ พยายาม สร้างบล็อกที่ให้เนียนของจริงมากที่สุดเนาะ จึงผลิตออกมาเนื่องจากราคานะครับของเหรียญเหล่านั้นเนี่ยมีราคาสูง จึง เป็นที่ต้องการ ราคาสูงและเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับที่เขามีเงินทุนที่ต้องการสะสมเหรียญ ของแท้เนี่ยมา เอาไว้ศึกษาก็ดีหรือเอาไปเป็นเรียกว่า ของสะสมที่คอลเลกชันของเขานะครับเพราะเนื่องจากเป็นเหรียญหายากนะใครมีก็ถือว่าเป็น สุดยอดนักสะสมนะครับ เพราะนั้นราคา ด้วยความที่ผลิตมาน้อยราคา เหรียญเหล่านั้นของแท้จึงสูงจึงมีการปลอมแปลงออกมาเยอะนะครับในขณะที่เหรียญ1บาทเนี่ยนะ เหรียญ1บาท ที่เห็นอยู่เนี้ย นะครับราคาทั่วไป นะครับไม่แพง ราคาใน การปล่อยสะสมนะครับไม่แพงก็จึง เรียกว่า ไม่จำเป็น จะต้องไปปลอมแปลงอะไรนะครับจึงมีการปลอมแปลงเหรียญที่น้อยแล้วก็ ไม่เห็นเลยนะครับแต่ ก็ต้องระวังด้วยนะถ้าใครมีเหรียญเฮ้ยมีเหรียญไอ้ที่เขารับซื้อกันเหรียญละแสนนะครับ เหรียญ1บาทพ.ศ. 2505 เหรียญ 100,000 บาทที่เขารับกันมี คือ มงกุฎ นะครับอยู่ บนยอดมงกุฎอยู่ชี้กับยอยักษ์เลยมี นะก็ต้องไปตรวจสอบว่าของแท้หรือเปล่านะครับเพราะเหรียญ เนี่ยที่แปลกไปเนี่ยมันด้วยความที่เมื่อมีมูลค่าก็ต้องมี มิจฉาชีพนะที่แฝงตัวเข้ามาแล้ว ปลอมแปลงเหรียญเหล่านั้นนะให้กับนักสะสมมือใหม่ก็ดีหรือนักสะสมที่ไม่ทราบเรื่องราวก็ดีนะครับ เพื่อ เรียกว่าปล่อยขาย นะครับ หวังจะเอาเงินเหล่านั้นมานะ ซึ่งต้องระวังดี คือการสะสมเนี่ยเนื่องจากว่า เหรียญพวกเนี้ย หรือธนบัตรเก่าเองก็ดีนะครับเป็น บางแบบนะครับบาง บางแบบบางใบเป็นใบที่หายากนะครับลายเซ็นหายากหมวด S นะครับราคาจึงแพงนะ มิจฉาชีพจึงมีการปลอมแปลงสิ่งเหล่านั้นขึ้นมานะครับเหมือนกับวงการของ นักสะสมพระเครื่องนะครับที่จะมีการปลอมแปลงพระ ออกมา พระ ดังๆออกมานะครับเพื่อปล่อยขายนะถ้าเรา ดูไม่ออกนะครับหรือหลงพลาดไป ก็จะตกเป็นเหยื่อได้นะครับโอเคครับถ้าใครต้องการที่จะพูดคุยเรียกว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับข้อมูลความรู้ก็สามารถที่จะ คลิกเข้าไปที่ Facebook นะครับ เพื่อสอบถามนะถ้าผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรือทุกอย่างนะครับผมก็เป็นเรียกว่าหนึ่งในมือสมัครเล่นที่เข้ามา เรียกว่า สนใจนะครับแล้วก็มีของสะสมมีเหรียญสะสมมีธนบัตรสะสมนะครับเอาไว้ดูเป็นงานอดิเรกไม่ใช่ มีการจัดจำหน่ายนะใดๆนะครับเพราะนั้น ก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับในเฟซนั้นนะไม่มีการซื้อขาย ผ่านเฟซแน่นอนนะ นอกเหนือจากคนอื่นเข้ามาโพสต์ลงนะครับเพราะนั้น สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะใครต้องการส่งภาพธนบัตรนะมาให้ดูว่าธนบัตรนี้เป็นแบบไหนรุ่นไหนนะลายเซ็นอะไรก็ ส่งมาได้เลยนะครับส่งภาพมาได้เลยนะครับโอเค ก็จากไปที่นะครับเหรียญนี้นะขอบคุณมากครับ